จูนเพ็ญชุลี อดีตเมียหนุ่มกะลาดูโหนกระแสขอฝาก1คำถาม กลายเป็นประเด็นที่คนกลับมาให้ความสนใจอีกครั้ง หลังจากที่เมื่อวานนี้รายการโหนกระแสนั้นได้พูดคุยถึงกรณีพิพาทระหว่างอดีตสามีและอดีตภรรยา ซึ่งเป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังโดยอ้างว่าฝ่ายหญิงนั้นนอกใจไปหานักร้องดัง ล่าสุดวันนี้รายการโหนกระแสก็ได้เชิญ CEO สาวคนดังจ๊ะโอ๋ งามพริ้งมาชี้แจงในมุมของตัวเองบ้างเพื่อความเป็นธรรม และในเวลาต่อมาจูนเพ็ญชุลี อดีตภรรยาของหนุ่มกะลานั้นก็ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า ฝาก1คำถามค่ะ 4 ล้านจะจ่ายกี่โมงคะ ขอบคุณค่ะ ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตถึงกับร้องอุ๊ยกันเป็นแถวให้กับคำถามสุดจี๊ดนี้กันเลยทีเดียวค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ